มา 4 โมงครึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับผม ตอนนี้ก็เดินทางหันหน้าเข้ากรุงเทพฯครับพี่น้อง
ส่งลูกสาว
ไปส่งลูกสาวลาดกระบังมา กำลังสิมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพฯ เข้าผ่ากลางเมืองลงสาทรครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ด่วนมุ่งหน้าพระราม 9 ต่อพระราม 9 ไปลงสีลมครับพี่น้อง บรรยากาศขากลับครับบนท้องถนน ข้างหน้าก็ครึ้ม คือฝนสิตกแต่มื้อนี้ครับพี่น้อง อันนี้อัดวิดีโอมาลงยูทูบให้พี่น้องให้เอฟซีเบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้ลงสองมื้อละ มื้อนี้วันแม่ทางด่วนกันยังฟรีอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนั้นมาส่งกับวันพ่อ มื้อนั้นก็ฟรี มื้อนี้มาส่ง
วันแม่
วันแม่ก็ฟรี เพิ่นหยุดหลายมื้อ เพิ่นเลยกลับบ้านมานอนนำครับ สองคืน นี่เขามาส่ง เพราะมื้ออื่นเพิ่นมีเรียนเช้า เขาเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มื้ออื่นเรียนเช้า 9 โมงเขานะ ภาคเช้า คาบเช้าบ่เขาเอิ้น
เรียนเช้า
โอ้ ฝนสิตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง กำลังหันหน้าเข้าไปหาฝน ครึ้มมาเรื่อย ครึ้มมาเรื่อย อยู่นอกๆ มาเฮาแนมบางทีคือครึ้มแฮงเนาะ บ่ถ้าแม่นได้ผ่านโทรศัพท์มันก็ยังบ่ทันครึ้มแฮง บ่ทันค่ำปานใดเนาะแม่นเนาะ ข้างหน้านี่ก็เป็นทางลงพัฒนาการพี่น้อง ถนนพัฒนาการครับพี่น้อง <coughs> ถนนพัฒนาการ แล้วก็ยิงยาวเมือทะลุเส้นบางนาได้คือกันครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายลงถนนพัฒนาการ มุ่งหน้าพระราม 9 ครับพี่น้อง โอ้ คือไฟเป็นแดงๆนะ คือจั่งใด
ไม่ใช่เขากลับไปกัน
รถล้อขึ้นไป
ไม่ เขากลับต่างจังหวัดหลายวันเขาก็เข้ากรุงเทพฯ
เออ เบรกสลอยังหนอพี่น้อง สลออะไรหนอ อ๋อ เจ้าคือเบรกแฮงแต่ว่าเหนือกันนี่
ไม่ เขามาแรงไง หรือว่าแกไม่เห็นไฟท้ายเขา เขาเบรกกัน แกยังมาแรง เปล่าออกซ้ายนี่
ซ้าย เส้นทึบห้ามเปลี่ยนเลน
เปลี่ยนไปเลย
เส้นอย่างนี้เขาบังคับ ห้ามเปลี่ยนช่องทางจราจรเส้นทึบ
<laughs> เขาขับเขาไม่เห็นจะมองเลยว่าทึบไม่ทึบ
เราต้องเคารพกฎกฎเขามีไว้ให้เคารพเราต้องเคารพ
นี่แยกนี่ไปไหนพัฒนาการ
ก็วนลงพัฒนาการ ตรงไปนี่ก็ไปพระรามเก้าได้ถ้าไม่ขึ้นทางด่วน วิ่งข้างล่างตรงไป
ทำไมเราไม่ลงตรงเนี้ย
มันจะมืดมันจะค่ำทางนู้นเลย เจ้าบอกว่าฟ้าวไปรีดผ้า
เขายังไม่รีดผ้าเลยจ้า จะรีดผ้าลูกชายสักตัวเลย
ส่งลูกสาวครับพี่น้องกำลังกลับตกแห้งครับทางนั้น ฟ้ามืดขาวจุดพูนเลย บรรยากาศบรรยากาศ ให้พี่น้องดูพี่น้องชมครับผม เอาทางหน้าคือโล่งๆหมู่เจ้าคือบ่ไป
เขากลัวฝน <laughs>
ย้านฝนบ่ ตกแห้งอยู่ดอกพี่น้อง
กินข้าวนอนแต่วัน มันปวดไหล่อะ เมื่อกี้ก็ลืมซื้อยาให้
เออมันบ่ได้ เหี่ยวหนักโดน
อุ้ยทำไมฝนทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ
โดนๆได้มาบายเทื่อหนึ่ง เออฝนตกฝนตก
มันมืดตื้อๆเลยอะ
โดนๆได้มาพายหนักเทื่อหนึ่งมันเลยกดมันก็เลยเก็บธรรมดานั่นล่ะปล่อยจักหน่อยก็เซาแล้วเด็กน้อย เซาไวดอก ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องบรรยากาศกำลัง มืดซุมเหล้าแล้วบ้านนอกเราส่ำนี้ แต่ว่าในกรุงเทพยังอันนี้แหน่จักหน่อยอยู่ครับพี่น้องโอ้ยข้างหน้าโล่งๆเนี่ยพวกเจ้าเบรกเฮ็ดหยังเนี่ย
นั่นแน่ๆเบรกเฮ็ดหยังระบาดนี่
ข้างหน้าเจ้าโล่งๆเจ้าก็ยังเบรกอยู่เนาะแม่ใหญ่เอ้ย
ฮัลโหล
ไม่
อาบน้ำแล้วเราเนี่ย ฮะ
ฮะ
อาบน้ำแล้วเราฝนตกเปล่า
ย้าน
อีกค่ะ เออ ไม่ตกทำไมอ่ะตกเหรอ
มันกำลังมืดมามันน่ากลัวมากเลย
กำลังมืด ฝนใหญ่กำลังจะมา
รีบกินข้าวอาบน้ำนอนพักแต่วันนะลูกพรุ่งนี้มีเช้าอาจจะเรียนอ่ะ ใช่ป่ะ
ฝนใหญ่กำลังมืดมา
อ้าวป้าถามว่าทำไมเอารถดำมา
อ๋อ ไม่เป็น
ไม่ได้ขี่นาน
ไม่ได้ขี่นานก็เลยเอามาขับ
หนูไม่ได้ขี่นานหนูเลยอยากขี่ไม่บอก
เออ เออ
ไอ้นั่น น้ำหวาน ปวดไหล่ไหมลูก
กำลังลง กำลัง
ไม่ปวด
ทางด่วนฟรีแล้วครับพี่น้อง
ข้างเดียวก็ปวดอยู่
ฟรี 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 เดี๋ยวมันก็หายหรอก มันไม่ได้ยกของหนักนาน พอเรามาสะพายหนักมันก็เลยอันนี้
ถ้ามันไม่หายพรุ่งนี้ก็ซื้อยามา
เที่ยวแหละ
เออ นั่นแหละ ถ้ามันไม่หายพรุ่งนี้ก็ซื้อยาแก้
ฟรีพี่น้อง ฟรี
ยา
ด่วนฟรี ด่วนฟรี
เออ ก็บอกอาการเขาแหละ ได้ยินไหมล่ะ
เหมือนพี่น้อง
อ้าว กินข้าวต่อเหอะ
โอเค
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
ทางด่วน
กำลังจะไปพระราม 9 มุ่งหน้าพระราม 9
ก็มืดเป็นตาย้าน
ฝนนี่แฮงเติบแล้วมืดแล้วเนี่ย อยู่เฮือนฝนบ่ตกบ่เนาะ ใส่หลาเขาอยู่ไหนเนาะ อยู่บ่ฮ้องบ่เนาะ ฝนตก สิงไปเอาเนาะ
นี่เด้ แล้วโทรมาหาข่อยอยู่ มันถือข่อยติ แวะ
ฝนใหญ่จะมาแล้ว
บักสิงไปเก็บผ้าห่มไปเหอะ
โอ้ ถามเดี๋ยว เก็บผ้าห่มลงมายัง เดี๋ยวฝนตก ลูกชายหล่าดิ ลูกชายกลาง ไปเอาลูกชายหล่ามายัง
มีน้ำหวยเกี่ยวมา
6 โมง 45 เลยพี่น้องช่วงนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ซ้ำมีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสอัดวิดีโอให้อีกครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้รถสิหลายแน่ล่ะ สวัสดีสู่ทุกคนครับผม